เฮ้ย อะไรเนี่ย
คุณดูนั่นสิ
เฮ้ย นี่พวกเขากล้าทำขนาดนี้เลยเหรอ
เอ้ยนี่คุณจะทำอะไรเนี่ย
จะทำอะไรเหรอ กล้าไม่เห็นหรือไง พวกเขาขโมยผักของเราขนาดนี้เนี่ย จับได้คาหนังคาเขาขนาดนี้ ยังไงเราก็ปล่อยไว้ไม่ได้
แต่ว่า พวกเราเป็นคนหมู่บ้านเดียวกันนะ ถ้าเกิดว่าคุณไปทะเลาะกับเขาขึ้นมาเนี่ย ถ้าคนอื่นมาได้ยินเข้าอ่ะ ต่อไปคุณจะให้พวกเขาสองคนอยู่ในหมู่บ้านนี้ได้ยังไง
แต่พวกเราจะปล่อยให้พวกเขามาขโมยผัก ขโมยของของเราแบบนี้ไม่ได้นะ
ไม่เป็นไรหรอกนะคาร่า พวกเขาอาจจะแค่มาเก็บผักกินนิดๆหน่อยๆอ่ะ พวกเขาไม่เอาไปเยอะหรอก
โถ่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไปเถอะก้า ไปดูผักกันเถอะว่าพวกเขาขโมยของเราไปมากแค่ไหน
ไป
เฮ้ย ก้า คุณดูสิ พวกเขาขโมยผักเราไปหมดเลยอะ
โถย ทำไมคุณเคนกับคุณแอนถึงทำตัวแบบนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าเข้าผักไปกินอ่ะ นิดๆหน่อยๆอ่ะผมจะไม่ว่าอะไรเลยนะ แต่นี่เขาพกถุงใหญ่มาขนาดเนี้ยแล้วก็เอาไปหมดเลยเนี่ย
เฮ้ยไม่ได้เรื่องละ ฉันจะเอาเรื่องนี้ไปบอกผู้ใหญ่บ้าน เรื่องนี้ไม่จบง่ายแน่
เอ้ย เดี๋ยวก่อนสิ เรื่องเนี้ยเราต้องถามให้ชัดเจนก่อน ครับ ผมว่า เรื่องเนี้ยช่างมันเถอะ
ถามอะไรอีก นี่เรามีหลักฐานชัดเจนจับได้คาหนังคาเขาขนาดนั้นเนี่ย คุณยังจะลังเลอะไรอีก
เก็บผักอะเรื่องเล็ก แต่ถ้าคุณไปหาผู้ใหญ่บ้านอะนะ มันก็จะกลายเป็นเรื่องใหญ่ แล้วถ้าคนอื่นเอาเรื่องนี้ไปนินทา ต่อไปคุณจะให้คุณเคนกับคุณแอนเขาอยู่ยังไงอะ
แต่พวกเขามาขโมยผักของเราเองนะ คุณจะแคร์อะไรพวกเขาขนาดนั้นล่ะ หรือว่าคุณเป็นพวกขี้ขลาดไม่กล้าเอาเรื่อง ฉันจะบอกอะไรคุณให้นะ คนเราน่ะ ถ้ายิ่งอ่อนแอเท่าไหร่ ก็จะยิ่งโดนรังแกเท่านั้น เรื่องนี้คุณไม่รู้เรื่องหรือไง
คาร่า ผมไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิดนะ ผมอะไม่ได้อ่อนแอ แต่ว่าคนเราอะไม่ว่าจะทำอะไรก็ไม่ควรใช้อารมณ์ในการตัดสินใจนะ คุณนี่ใจร้อนมากเกินไปแล้ว
ใจร้อนอะไรกัน คุณมากกว่าที่ไม่กล้าเอาเรื่อง
พอเถอะ เรื่องเนี้ยคุณไม่ต้องยุ่งนะ เดี๋ยวผมจัดการเอง คุณกลับบ้านไปก่อนเถอะ เดี๋ยวผมจะไปซื้อผักที่ตลาดอะ
ฉันก็ไม่อยากยุ่งเรื่องนี้มากนักหรอกงั้นฉันกลับบ้านก่อนนะ นี่ พวกคุณสองคนถืออะไรอยู่ในมือเหรอ
อ๋อ พอดีตอนนี้พวกผมสองคนมีธุระสำคัญอ่ะ งั้นผมขอตัวก่อนนะไว้ว่างๆค่อยคุยกัน
เฮ้ย คนอะไรเนี่ย ขโมยของคนอื่นทำหน้าตาเฉยอีก เฮ้ย
คาร่า คุณคงหิวข้าวแล้วใช่ไหม เดี๋ยวผมไปทำกับข้าวให้คุณนะ คุณรอแป๊บนึง
ฉันไม่หิวอ่ะ แล้วฉันก็ไม่มีอารมณ์กินข้าวด้วย ต่อไปถ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้อีกอ่ะ คุณอย่าห้ามฉันไว้นะ ฉันจะไปหาผู้ใหญ่บ้านให้เขารีบจัดการทันทีเลย ถึงแม้ว่าคุณจะกลัว แต่ฉันไม่กลัว
คาร่า คุณอย่าลืมนะ ผมอะทำงานที่ไซต์งานก่อสร้างของคุณเคนอะถ้าผมไปมีเรื่องกับเขา แล้วเขาไล่ผมออกอะพวกเราสองคนจะทำยังไง
ก้า คาร่า
เอาคุณเคน คุณมาพอดีเลย ผมอะกำลังจะไปทำกับข้าว คุณรอผมแป๊บนึงนะ
ไม่เป็นไรครับ ที่ผมมาเนี่ยคือผมจะเอาเงินมาให้พวกคุณครับ
ให้เงินพวกเราเหรอครับ นี่ค่าอะไรเหรอครับ
คือว่าเรื่องเป็นแบบนี้ครับ เพื่อนผมอะมาจากต่างจังหวัดก่อนกลับอะเขาอยากได้ผักออร์แกนิก ผมก็เลยไปหาซื้อที่ตลาด แต่ว่าเขาขายหมดแล้ว ผมเนี่ยจำได้ว่าคุณน่ะปลูกผักส่วนหนึ่งไว้ที่สวน เพื่อที่จะเอาไปขาย ผมเนี่ยก็เลยมาหาพวกคุณสองคนที่บ้าน เพื่อที่จะมาขอซื้อผัก แต่ว่าพอผมมาถึงอ่ะพวกคุณสองคนก็ไม่มีใครอยู่บ้านเลย เมื่อกี้ผมก็เลยไปเอาผักที่สวนคุณโดยตรงอ่ะโดยที่ไม่ได้บอกพวกคุณก่อนอ่ะ
แต่คุณเคนครับ เงินอันนี้มันเยอะเกินไปนะครับ ค่าผักแค่ไม่กี่บาทเอง
ไม่เป็นไรหรอกครับ คุณรับไว้เถอะ งั้นผมขอตัวก่อนนะครับ
ขอบคุณมากเลยนะครับคุณเคน คาร่า คุณดูสิ ยังดีนะ ที่พวกเราสองคนไม่ไปหาผู้ใหญ่บ้านอะไม่งั้นเรื่องเนี้ยกลายเป็นเรื่องใหญ่ไปแล้ว
จริงด้วยสิ ยังดีนะที่คุณห้ามฉันไว้อะไม่งั้นเรื่องคงวุ่นวายไปกันใหญ่แน่ ต่อไปฉันจะไม่ใจร้อนแบบนี้อีกแล้วนะ
ใช่สิครับ ก็พวกเราสองคนอะเข้าใจผิดกันไปเอง ต่อไปอะถ้าเจอปัญหาหรือเจออุปสรรคอะไร คุณต้องค่อยๆคิด ค่อยๆแก้นะครับ อย่าใช้อารมณ์ในการตัดสินใจนะ
ค่ะ